สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ อันนี้ก็ก๊อกที่สองนะคะ <coughs> อันนี้ก็ก๊อกที่สองนะคะ แล้วก็มาขายเสื้อผ้าขม้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยมากนะคะ อันนี้คลิปนี้ก็ ตัวนั้นมีหกตัวแล้วนะคะ ที่คลิปที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตัวแล้วค่ะ ตัวที่แปดค่ะ คลิปนี้คลิปสองนะคะ ตัวที่แปดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ 300 พร้อมส่งค่ะ 300 พร้อมส่งนะคะ ถ้าซื้ออยู่ตรงนี้ก็ 250 นะคะ 259 ไม่ขายนะคะ ผ้าหมักโคลนนะคะ หมักโคลนแบบนุ่มๆนะคะ ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ 300 พร้อมส่งค่ะ ใครสนใจก็โทรมา 096 503 6341 นะคะ นี่ค่ะ 300 พร้อมส่งนะคะ ตัวที่แปดแล้วนะคะ อันนี้ก็ตัวที่เก้านะคะ ตัวที่เก้าค่ะ ตัวที่เก้านะคะ ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ 300 พร้อมส่งค่ะ อันนี้ก็สงสัย อันนี้มะพร้าวตาเดียวนะคะ ก็สองบันไดนะคะ สองบันไดค่ะ ก็บันไดเงินบันไดทองนะคะ มาแล้วค่ะ แอนแอนมาแล้วนะคะ เย็บมาใหม่ๆนะคะ เย็บมาใหม่ๆนี่ค่ะ ก็กระดุมก็มะพร้าวตาเดียวนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าด้วยนี่ค่ะ ก็ใส่ของใส่โทรศัพท์นะคะ 300 พร้อมส่ง ถ้าซื้ออยู่ที่นี่ไม่ได้บวกค่าส่งก็ 250 นะคะ 250 บาทนะคะ250 บาทนะคะ ก็ตัวที่8แล้วนะคะ ตัวที่7ที่8แล้วนะคะนี่ตัวที่8นะคะ ก็300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งค่ะ
ไม่เบาแท้ มันเบา
ที่9ตัวที่9นะคะเนี่ย
อ้าว อ้าวทอนเอาถ้าจะเอา
พอเอาแน่นอนแหละดีนะได้ไม่ได้คิดร้อยน่ะ
โอ้ คิดร้อยสิไปหาเอาเครื่อง
เอามาทอนเลย
ฟรีเด้อเดี๋ยวมาคิดร้อยน่ะเปิดแค่
อ้าวก็ด
5 นาทีเอาทอนมา
ี 50 บาท
ทอนมา
ก็ค่าไฟค่าอะไรบ้างแหละ
จะพูดมากจะพูดมาก
ก็ได้ลำเนาะเราไม่ได้ลำด้วย
เออได้ร้อยเดียว ได้ร้อยเดียว
อะไรนักหนา
เออก็แบ่งให้อยู่
ก็แบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อน
แบ่งให้อยู่
จะมีไหมเนาะนี่เนาะ
เช่ายี่ เช่า20 ครั้งก็ได้คืนรอบพัน
โอ้ยมันไม่ใช่หรอกได้แต่
มันไม่ถึงอะเด็ มันไม่ถึงว่าไม่ค่อยมีคนลำ
ย่าหนิงนี่แหละ ก็ใครก็มาเอาฟรีต่อไปนี้ไม่ให้ฟรีแล้ว
ฟรี
พูด
ค่าไฟ
เด้อแกใช้
ได้
ไวไฟบาทฉันเด้อฟรีเด้อ
แต่คนพูดได้เนี่ยคนพูดไม่ได้ก็ซื่อๆอยู่
ไม่ฟรีไม่ฟรี
ฉันฟรีเด้อแกใช้ไวไฟฉันใช้ลำโพงแกฟรี
Wi-Fi ฉันก็จะจ่ายเดือนละ50 บาทเหมือนเขานั่นแหละ
ไม่ต้องจ่ายฉันจะจ่ายแกเดี๋ยวละ200แกไม่ต้องจ่ายหรอก ฉันเอามายืมลำโพงแกฟรี
เออยืมได้ นายน้อนิ่งน้อมันไม่ใช่หมดแล้วบอกเงินนี่เงินเหรียญนี่ โอ้ย เงินเหรียญเธอมีเงินเหรียญ10ไหมเออ
นี่อยู่แต่ฉันไม่มีอยู่ฉันติดกระเป๋าไม่ได้กระเป๋ามา
ถ้าได้ฟ้อนก็เรียกเพื่อนน้อย
เออเขาให้ฟ้อนสามคนก็ยายลองมา
เออ นี่พอระบุไหมนี่
เออ เดี๋ยวก็จะได้ฟ้อนอีกแต่ตอนนี้กับแม่บุญถินบอกไม่รู้ฟ้อนให้ใครอีก เออก็ไม่รู้ว่า
ก็ให้มีค่อยบ้าง
เออถามแม่บุญถินก่อน
โอ้
FC แม่บุญถิน <laughs> เดี๋ยวถามแม่บุญถิน โอ้ย ไหลเลยมีคนไหลเมื่อเช้านี้ก็
ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะเดี๋ยวนับก่อนเด้อ <laughs> ก็หลงแล้วนะคะก๊อกสองแล้วนี่1 2 3 4ตัวที่9ตัวที่10แล้วนะคะ ตัวที่10แล้วนะคะ ก็แอนแอนนี่ค่ะสวยมากนะคะค่าตัดก็มันแพงนะคะเดี๋ยวนี้อันนี้250 300พร้อมส่งนี่ไม่แพงเลยนะคะ ก็ผ้าขม้าหมักโคนนะคะมาอีกแล้วเสื้อคลุมนะคะ ลายผ้าขม้ามาใหม่ๆนะคะมาใหม่ๆถ้าใครสนใจมาซื้อที่ร้านป้าคำใสกกอกที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ <coughs> ถ้า FC มาหาลุงพล แวะมาซื้อเสื้อผ้าร้านป้าคำใสนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนผ้าถุงผ้ามัดหมี่ เสื้อภูไทยเสื้อผ้าขาวม้ากระโปรงผ้าขาวม้านะคะ มีหมดทุกอย่างนะคะ กางเกงด้วย อันนี้ตัวที่10นะคะ จะเรียงไว้นะคะ ตัวที่10ค่ะ ตัวที่10นะคะ300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งค่ะ300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งตัวที่10แล้ว ก็ พอแล้วนะคะยังไม่ก็โซแค่10ตัว ก็เป็นมัดมัดจะเอาโทนไหนสีไหน ติดต่อมา ป้าคำใสกกอกนะคะ 096-503-6341 นะคะ แบบป้าคำใสใส่นี้ก็มีนะคะ สวยมากเพราะว่าป้าคำใสชอบสีแดงค่ะ สีแดงเท่านั้นนะคะ สีแดงสีขาวสีกลมก็ได้นะคะ ก็สวยมาก แกอย่างป้าคำใสใส่เสื้ออันนี้แล้วก็สวยนะคะ สวยมากด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็7 นาทีเองเนาะ จะไลฟ์คลิปละ15 นาทีนะคะ <coughs> นี่ก็โยนไว้ก่อน นี่ค่ะ อันกล่องนี้ก็จะแกะใหม่นะคะ มาใหม่แล้วนะคะ ฝีมือเยี่ยมเลยบ้านนี้ บ้านหนองมะเขือนะคะ
ถ้าอยากมาเอามานอน ที่ได้ เออมันเป็นสาว
หนูนาหนูนา
ลูกสาวได้โทษที
หนูนา เสื้อผ้าขมาเสื้ออันนี้มาแล้วนะคะมา ไลฟ์ช่วยกันหน่อยนะคะ ไหนเนาะกางเกงเนาะ อันนี้ก็ผ้าคามนะคะ350พร้อมส่งนะคะเนี่ย350พร้อมส่งนะคะ มันจะลึกจะใหญ่นะคะ อันนี้ก็เท่าป้าคำใสนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หน้าอกใหญ่ๆนี่ก็สวยมากนะคะอันนี้ก็มีกระเป๋าด้วยนะคะนี่ มีกระเป๋าด้วย มันลึกมันใหญ่นะคะ เท่าป้าคำใสใส่อยู่นี่แหละค่ะ ตัวนี้ก็ 350พร้อมส่ง ผ้าขม้าไม่ใช่นะคะ อันนี้ผ้าคามแบบพิมพ์ค่ะ พิมพ์ลายนะคะ พิมพ์ลายสีสวยมากเลยนะคะ ก็จะโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เอาโชว์ตัวเดียวเนาะ อันนี้เนาะ โชว์ตัวเดียวนะคะ ตัวหนึ่งก็ป้าคำใสใส่อยู่นะคะ ตัวที่สองก็ห้อยไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ลายหมีนะคะ พิมพ์แบบลายหมี ก็ใส่แล้วก็สวยอย่างป้าคำใสนี่แหละค่ะ เพราะว่าป้าคำใสใส่สีแดง ปากก็สีแดงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลยค่ะ 350พร้อมส่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 11นะคะ 11ตัวแล้วนะคะ ผ้าคามนะคะ ก็ 11แล้วนะคะ อันนี้จะโซ 13ตัวนะคะ เสื้อคลุมนี้จะโซแค่ 13ตัวนะคะ แล้วก็มากางเกงขาก๊วยกางเกงธรรมดานะคะ นี่ค่ะ จะพอไหมเนาะ เหลืออีก5นาทีนะคะ ก็อันนี้ก็ 300พร้อมส่งนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนนะคะ ก็ให้ขายดิบขายดีเนาะ ปู่เอ้ย ให้ขายดิบขายดีเด้อปู่เอ้ย พรุ่งนี้ก็จะลงไปซื้อของนะคะ ถ้านั้นไม่มีเงินซื้อของนะคะ ปู่เอ้ย ช่วยลูกช้างลูกม้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ 300พร้อมส่งนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าด้วย มีกระเป๋าล่วงด้วยนะคะ นี่ สองข้างนะคะ 300พร้อมส่งค่ะ ตัวนี้ตัว 12นะคะ เบอร์ 12นะคะ ตัวนี้เบอร์ 12นะคะ 300พร้อมส่งค่ะ สวยไหมคะ ใหญ่ไหมคะ 300พร้อมส่งนะคะ ก็จะโซแค่ 13ตัวเท่านั้นนะคะ ก็มีคลิป 1คลิป 2นะคะ อันนี้ก๊อก 2เรียกว่าก๊อก 2นะคะ ก็จะเรียกว่าก๊อก 2นะคะ แล้วก็ติดกระดุมก่อนนะคะ FC ลุงพลติดกระดุมก่อนนะคะ ก็จะติดกระดุมก่อนค่ะ นี่ค่ะ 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 ป้าคำใสก็ว่างๆก็อยู่ในร้านแล้วก็ขายเสื้อผ้านี่แหละ ไม่ได้ไปไหนนะคะ นอกจากไปซื้อของแล้วก็ไปดูบ้านแล้วก็ไปดูนานะคะ สวยไหมคะ อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ สีเหลืองผสมกับเลือดนกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ สีเหลืองผสมกับเลือดนกนะคะ ก็300พร้อมส่งค่ะ เสื้อคลุมนะคะ300พร้อมส่งนะคะ สวยไหมคะ300พร้อมส่งนะคะ ตัว13ค่ะ จะเลิกโชว์แล้วนะคะ เสื้อคลุม ผ้าขม้าผ้า พิมพ์ลายนะคะ ผ้าคามแบบพิมพ์นะคะ ก็โชว์ไปแล้วนะคะ ก็โชว์กางเกงขากล้วยก่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เหมือนป้าคำใสใส่นะคะ แบบนี้สวยไหมคะนี่ อันนี้ก็300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งมีตัวเดียวค่ะ อันนี้มีตัวเดียวนะคะ โอ้มี2ตัวเนาะ อันนี้ก็300พร้อมส่งขาล่วงล่วงคือ ใส่ได้ตั้งแต่น้ำหนัก120กิโลขึ้นไปหา140กิโลนะคะ นี่ใส่สบายสบายสั่งตัดมาถึง140กิโลนะคะ รับได้นั่งได้ยืนได้ ก็ขาใหญ่ๆกางเกงติดแอร์นะคะ กางเกงติดแอร์ผ้านุ่มๆนะคะ ก็300พร้อมส่งตัวที่1นะตัวที่2ค่ะ ตัวที่2อันนี้ตัวที่3นะคะ ตัวที่3นะคะ300พร้อมส่งถ้าใครสนใจ 096 503 6341นะคะ นี่ค่ะ กางเกงนี้สวยมากเลยนะคะ ตัวที่3อันนี้ตัวที่4นะคะ ตัวที่4นะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ กางเกงติดแอร์นะคะ กางเกงติดแอร์นะคะ นี่ก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ นี่กระเป๋าด้วยนะคะ300พร้อมส่งค่ะ ตัวที่4แล้วนะคะ ก็ เอา5ตัวนะคะ ตัวที่4แล้วก็ มีตัวที่5นะคะนี่ ก็มีตัวที่5ตัวที่5เกิดขึ้นแล้วนะคะ ตัวที่5นี่ก็ อยู่ในนั้นมันจะเป็ดนะคะ แต่อันนี้มันไม่เป็ดนะคะ มาแล้วนะคะแอนแอนมาแล้วนะคะ อันนี้กางเกงติดแอร์ค่ะ ใส่ได้ตั้งแต่เอว27จนถึงเอว60นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยเอว30ก็มีนะคะเอว24 27ก็มีนะคะ บอกมาเลยค่ะ ใส่แล้วจะได้สวยนะคะ นี่300พร้อมส่งนะคะ ตัวที่5นะคะ อันนี้จะโชว์แค่5ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้โชว์5ตัวนะคะ กางเกงติดแอร์นะคะ ตัวที่5ค่ะ แล้วก็ตัวที่6นะคะแอนแอนอันนี้กางเกงธรรมดาใส่ได้ตั้งแต่24จนถึง40นะคะเอวอันนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ300พร้อมส่งค่ะ300พร้อมส่งนะคะ
ง่วงเด้
โอ้ย16แล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ